สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้มาทำบุญฮะ อยู่ที่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับ อ่า วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำบุญเนาะ ที่วัดกลางบางแก้วครับ มีสถานที่ครับ สถานที่ในวัด ใครมีโอกาสก็มาทำบุญได้นะครับ ที่วัดกลางบางแก้วครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ตัวนี้จะเป็นโบสถ์ นี่จะเป็นโบสถ์ฮะ ใหญ่มาก อากาศร่มรื่นดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย มีสถานที่จอดรถได้ง่ายครับ แล้วก็จะมีวัดใหม่ชัยมงคลด้วยครับ อยู่ติดกัน วัดใหม่ชัยมงคลก็มีคนมาทำบุญเยอะครับ วัดใหม่ชัยมงคล จะติดกันนะ นี่ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เดี๋ยวผมจะพาถ่ายให้ดูรอบๆครับ ถ่ายให้ดูรอบๆ รอบๆวัดฮะ นี่ อ้าวหายไปไหนวะเนี่ย หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่จะเป็นศาลา ศาลาเพิ่มบุญฮะ และนี่ก็จะเป็นศาลาเพิ่มบุญ หายไปไหนวะ ศาลาเพิ่มบุญ อ้าวอยู่นู่นเหรอ อ่านั่งอยู่นู่น นึกว่าหายไปไหน อ่านี่ เดี๋ยวพาเดินถ่ายดูรอบๆครับ ใครมีโอกาสก็เข้ามาทำบุญได้เลยครับ ใครมีโอกาสก็ มาทำบุญได้ครับ อ่ามากับใครน้อง นั่งรอใคร นั่งรอใครเนี่ย อ่า เฮียไปไหนแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆไป เดินไปนู่น โบสถ์โคตรสวยมาก อันนี้จะเป็นโบสถ์ครับ อันนี้จะเป็นโบสถ์ฮะ ดูไก่ไม่มีแล้ว ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว นี่ปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านใน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อันนี้ก็น่าจะเป็นอุโบสถป่ะครับ น่าจะเป็นอุโบสถ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่จะเป็นโบสถ์ฮะ นี่จะบนโบสถ์โบสถ์โบสถ์เล็ก อันนี้จะเป็นน่าจะ อันนี้น่าจะใช่อุโบสถครับ ที่สมัยก่อนปลุกเสกวัตถุมงคลฮะ วิหารเออใช่นี่แหละ อุโบสถ และนี่ก็จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่ครับ นี่นี้ก็จะเป็นโบสถ์หลังใหญ่ นี่ก็อุโบสถโบสถ์หลังใหญ่ นี่เห็นนะ โอ้โห นี่โคตรสวยเลย นี่สวยมาก อ่าใครมีโอกาสก็เข้ามาทำบุญได้ครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ก็มาเข้ามาทำบุญได้กราบสารวะ คารวะพระองค์ใหญ่ข้างบนฮะ ก่อนจะขึ้นไปข้างบนเราก็กราบข้างล่างก่อน น้องขึ้นไปนะไม่ขึ้นไปแล้ว ขี้เกียจถอดรองเท้า นะ อ่าเจ้าของวัดครับเฝ้าวัดอยู่นี่นี่ เฝ้าวัดอยู่ครับเขาเฝ้าวัดเฝ้าหน้าวัดไม่สบายด้วย เขาไม่สบายด้วย มาดูข้างในบ้าง เดี๋ยวมากราบพระตรงที่โบสถ์ ใครว่างก็มากราบไหว้สักการะบูชาได้ครับ คนก็เข้ามากราบไหว้เยอะนะครับ ใครว่างก็มาทำบุญได้ครับกราบสักการะ องค์พระใหญ่ครับ ข้างผนังกำแพงก็จะมี รูปศิลป์ ถือว่าสวยครับ ทำบุญในตู้
ไม่กลับ กลับหลวงพ่อเหรอ
สวยดิฝาผนัง ฝาผนังโคตรสวยเลย อันนี้จะเป็นฝาผนังโบสถ์ครับ สวยมาก สวยมากครับ ด้านนอก ใครมีโอกาสก็เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้ครับ
มันลื่นอ่ะ
อันนี้จะเป็น วัดกลางบางแก้วครับ
สวยมาก
หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วก็จะมีหลวงปู่เพิ่มครับ แล้วก็จะมีหลวงปู่เพิ่มด้วยนี่เจ้าของ นี่เฝ้าหน้าวัดครับไม่สบายเขาไม่สบาย
ไม่สบาย
นี่ก็จะเฝ้าหน้าวัดฮะ ถือกล้องให้หน่อยแป๊บนะ
จะละ ฮะ
เดี๋ยวใส่รองเท้า ว้ายร้อนมากเลย โคตรร้อน
อากาศดีออก มันไม่แดด
ร้อน ร้อนเท้า ร้อนเท้ามาก เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรวะเนี่ย เขาเรียกอะไรเนาะ
มนดบ
ฮะ
มนดบ
มณฑปครับ
มนดบ
นี่เขาเรียกว่ามณฑป
ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท
อันนี้สวยมาก
รอยพระพุทธบาทข้างในไง
รอยพุทธบาทเหรอ อ่าปฏิปทานฮะรอยพระพุทธบาทฮะอยู่ข้างใน สวยมาก อันนี้มณฑปครับ ปฏิปทานรอยพระพุทธบาทครับ สร้างเมื่อพศ สองสี่สามสามครับบูรณะ ปีพศสองห้า ห้าเก้าครับ สร้างเสร็จแล้วก็มีการชำรุดแล้วก็จะมีการบูรณะครับนี่พระครูสถิต เขตฮะ หลวงพ่อบุญช่วย สวยมากครับ นี่สวยมาก
ไป ไปไหว้พระพุทธบาท
เข้าไปว่า ขึ้นไปนะป้าไม่ขึ้นไปละขี้เกียจถอดรองเท้าขี้เกียจใส่ ขี้เกียจถอดรองเท้า
ไม่เอาน้องขึ้นคนเดียวนะ
ไม่เอาไม่
ขนลุกอ่ะ
ไม่ต้องไหว้ก็ได้ไป ไหว้ของล่างก็ได้ สาธุสาธุสาธุ ไหว้อยู่ข้างล่างก็ได้ ข้างในก็จะมีองค์พระฮะ อ่ะไป งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เท่านี้ฮะ ไหว้พระ อ่ะน้อง จบคลิปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่ วัดหน้า